ถ้าเราเลือกหุ้นเหมือนเลือกผู้หญิง
อืม
อ่าหุ้นเติบโตเนี่ยคือผู้หญิงที่เซ็กซี่
ครับ
อยู่ในผับแบบใครๆก็ต้องการหมายปองอะไรเงี้ย
<chuckles>
ซึ่งถ้าเราไปแล้วเราเจ็บตัวก็เป็นมีมีมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าได้เราอาจจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ทุกคนหมายปองใช่ไหม
อืม อา ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นปันผลเนี่ยมันก็คือกุลสตรีโอ้โหเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
อืม
เขาไม่ค่อยทำร้ายใครหมายถึงว่าเขาทำร้ายใครไม่เป็น
ครับ
มันก็จะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าที่จะคิดผิด คือเรามักมองแต่ว่าหุ้นตัวไหนขึ้นกี่เด้ง
อา
เราไม่ค่อยมอง risk reward ratio ว่าโอกาสที่เราเลือกหุ้นตัวนี้แล้วจะเจ็บตัวมันมีเท่าไหร่
ครับ
นึกภาพออกไหมคือถ้าหุ้นปันผลนะคุณเลือกไปสิบตัวคุณผิด สองสาม ตัวเอง แล้วเวลาผิดนะคุณโดน
อา
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่แล้ว
ไม่เจ็บมาก <chuckles>
เออไม่เจ็บมากเขาเป็นแม่ศรีเรือน แต่ถ้าคุณไปเลือกอาสาวเซ็กซี่อ่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาบางทีโอ้โหหมดเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับอะไรทำนองนี้
ครับ <chuckles>
ก็จะมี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 มันมี
ครับ
character ที่ไม่เหมือนกันคำคำคำตอบของเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าเรามีความรู้มากพอ
อืม ครับ
เราคาดการณ์การเติบโตเก่งหุ้นเติบโตคือดี แต่ถ้าเรามีเวลาน้อยทำงานบริษัทมีลูกอีกคนนึง
อา
มีภรรยาอีกคนนึงต้องดูแลมีคุณพ่อคุณแม่อีก
ครับ
แล้วบอกโอ้อยากสกรีนหาหุ้นเติบโต บางทีมันก็มันก็มีอะไรให้เราค้นคว้ายากหน่อย เพราะว่าหุ้นเติบโตมันมักจะเป็นเรื่องใหม่
อืม ต้องใช้เวลาศึกษาเยอะ
ต้องใช้เวลาศึกษามักจะเป็นเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์
นิสิตนักศึกษาห้ามพลาดกับโอกาสก้าวสู่การเป็น content creator สายการเงินหน้าใหม่ของ ThairathMoney ในกิจกรรม ThairathMoney Creator Audition สองพันยี่สิบห้า ติดตามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ThairathMoney รีบส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะ